ข้อที่ ยี่สิบหก เอ้ย ข้อที่ สามสิบสาม นะครับ เขาบอกว่านะฮะ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาพฤติกรรมของหนอนแมลงชนิดหนึ่ง โดยทดลองนำหนอนแมลงที่เพิ่งฟักออกจากไข่จำนวน หนึ่งร้อย ตัว มาวางไว้กึ่งกลางของกล่องนะฮะ โดยที่ปลายแต่ละด้านมีสิ่งเร้าที่แตกต่างกันในลักษณะดังภาพนะฮะเนาะ ก็เขาเอาหนอนแมลงลูก หนึ่งร้อย ตัวชนิดเดียวกันมาวางไว้ตรงกลางของกล่อง แล้วก็กล่องเนี่ยมันจะสามารถไปสี่ด้านเลยนะฮะ ด้านนี้มีแสงมีความชื้น ด้านนี้มีแสงและแห้ง ด้านนี้ไม่มีแสงและแห้ง และด้านนี้มีแสงและมีความชื้นนะฮะ เอาหนอนมาวางไว้แล้วก็ไปดูว่าเมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะฮะ นับจำนวนหนอนแมลงที่เคลื่อนที่ไปยังแต่ละด้านของกล่อง และทำการทดลองซ้ำจำนวน สาม ครั้งโดยแต่ละครั้งไม่ใช้หนอนแมลงตัวเดิมซ้ำได้ผลการทดลองดังตารางนะฮะ คือเขาทำการทดลองเนี่ยนะ เอาหนอนแมลง หนึ่งร้อย ตัวมาวางไว้นะลูกนะนะ แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้น ยี่สิบ นาทีแล้วทำแบบนี้ สาม ครั้ง โดยไม่ใช้หนอนแมลงชนิดเดิม แล้วเขาก็บันทึกผลจากตารางมานะฮะเนาะ เขาถามว่าข้อใดถูกต้องคือเป็นเรื่องพฤติกรรมนั่นเองนะฮะ พฤติกรรมเนี่ยข้อสอบชอบออกมากๆนะลูก แล้วก็ออกไม่ยากด้วยนะฮะ แล้วเราเรียนไม่เยอะด้วยนะฮะ เป็นเรื่องที่น่าเก็บเลย พฤติกรรมของสัตว์เราจะแบ่งเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด ไม่ว่าจะเป็น orientation หรือ reflex ก็ตามนะฮะ หรือ chain of reflex หรือ fixed action patterns ก็ตามนะฮะนะก็ต้องไปดูตรงนี้นะฮะเนาะ แต่ว่าข้อสอบไม่ได้ชอบออกตรงนี้ ข้อสอบจะออกพฤติกรรมนะฮะที่เกิดจากการเรียนรู้ ซึ่งมันเรียนแค่ ห้า อันเท่านั้นเอง พฤติกรรมอันแรกคือ imprint ฝังใจ อันนี้จะมีระยะเวลาวิกฤตในการเรียนรู้นะครับเนาะ เหมือนกับลูกห่านนะฮะออกจากไข่เห็นใครก็คิดว่าเป็นแม่นะฮะ เห็นใครคนแรกก็คิดว่าเป็นแม่แค่นั้นเองนะฮะ หรือการกลับไปวางไข่ที่เดิมของแซลมอนแบบนี้นะฮะ เคยฟักออกจากไหนก็จะกลับไปวางไข่ที่นั่น น้องจะเห็นว่ามันมีระยะเวลาวิกฤตของการกระตุ้นให้เกิดการแสดงออกพฤติกรรมแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่า imprint หรือว่าฝังใจนั่นเอง อันที่สองคือ condition คือแบบมีเงื่อนไขนะฮะ การทดลองของอีวานแพฟลอฟนะลูกเนาะ เอาอาหารมาให้หมาเห็นหมาน้ำลายไม่ไหลถูกไหมฮะเนาะ เอ้ย เอาอาหารให้หมานะ เวลาเอาอาหารให้สุนัขเนี่ย สุนัขจะน้ำลายไหลอยู่แล้ว เพราะว่าอาหารเป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติ เป็นสิ่งเร้าที่ไม่ใช่เงื่อนไข หลังจากนั้นลองสั่นกระดิ่งดูนะฮะ สั่นกระดิ่งเฉยๆเนี่ยหมาก็ไม่มีการตอบสนองอะไรถูกไหมฮะเนาะ เพราะว่ากระดิ่งเป็นสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไข หลังจากนั้นอีวานแพฟลอฟทำการผูกสิ่งเร้าที่ไม่ใช่เงื่อนไขเข้ากับสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขคือเอาอาหารที่เป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติผูกกับสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขคือกระดิ่ง ทุกครั้งที่ให้อาหารจะสั่นกระดิ่ง หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนะลูกนะฮะ เมื่อทำการทดลองแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย แค่สั่นกระดิ่งหมาก็น้ำลายไหลแล้วนะฮะ อันนี้คือนะฮะความจำได้หมายรู้นั่นเอง เห็นแล้วจำได้ว่าสีนี้คือธนาคารอะไร เห็นแล้วจำได้ว่ายี่ห้อนี้คือยี่ห้ออะไร นั่นคือพฤติกรรมที่เราเรียกว่าเป็นพฤติกรรมแบบมีเงื่อนไข อันต่อไปคือพฤติกรรมแบบเคยชินนะฮะ เราเรียกว่าสันดานถูกไหมลูก habituation คือสัตว์ในสวนสัตว์แบบนี้ลดการแสดงออกนะ ลดการตอบสนองต่อคนที่มาที่สวนสัตว์ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าสิ่งเร้านั้นไม่ให้ประโยชน์หรือไม่ให้โทษ เขาก็จะลดการแสดงออกของพฤติกรรมลง อันนี้เราเรียกว่าเคยชินนะฮะ และการต่อไปก็คือ trial and error ลองผิดลองถูกนะลูกนะอ่ะทดสอบหลายอย่างจนได้วิธีที่ดีที่สุด แล้วก็ลดการแสดงออกในพฤติกรรมที่มันอ่าไม่ได้ผลประโยชน์นะฮะเนาะพูดง่ายๆเลยนะฮะเนาะอันนี้คือเรียกว่าลองผิดลองถูก แล้วก็สุดท้ายคือ reasoning คือให้เหตุผล คือไม่เคยเจอปัญหานี้มาก่อนแล้วแก้ปัญหาได้ อันนี้เราจะพบในสัตว์ชั้นสูง พฤติกรรมมีแค่นี้เลย ขอทวนให้แบบเร็วๆแบบนี้นะลูก ขออภัยนะ ใครไม่ทันนะลูกนะ นะ ขอทวนให้แบบเร็วๆแบบนี้เลย เรามาดูข้อนี้กันดีกว่านะทำการทดลองโดยการเอาหนอนแมลงมาใส่กล่องตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้มีนะฮะสี่ทาง แล้วก็พบบันทึกว่าหนอนแมลงไปทางไหนนะ ไปทางไหนมากที่สุดนะฮะ มีแสงและชื้น มีแสงและชื้นนะฮะ มีแสงและชื้น มีแสงแต่แห้ง ไม่มีแสงและแห้ง และมีไม่มีแสงและชื้นนะฮะ นะ จากการทดลองเนี่ยสามรอบนะลูก โดยใช้หนอนแมลงคนละชุดเนี่ยพบว่านะฮะ หนอนแมลงเนี่ยจะไปทางที่มี อ่ะ อันนี้คือมีแสงและชื้นนะฮะ มีแสงและชื้นนะ อันนี้คือมีแสงแต่แห้งไม่ชื้นนะฮะเนาะ อันนี้ไม่มีแสงและชื้นนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไม่มีแสงและแห้งนะฮะ น้องจะเห็นว่าทั้งสามชุดการทดลองอ่ะลูกนะฮะ หนอนแมลงมันจะไปด้านที่มีความชื้นหมดเลย แสงไม่เกี่ยวถูกไหมฮะ ไม่ว่ามีแสงหรือไม่มีแสงไม่ใช่เป็นตัวแปรเลยถูกไหมคะ เพราะว่ามีแสงและชื้นถึงจะมีหนอนแมลงไปถูกไหมฮะ ไม่มีแสงและชื้นก็ยังมีหนอนแมลงไปอยู่ เพราะฉะนั้นแสงไม่เกี่ยว เพราะมีแสงหรือไม่มีแสงหนอนแมลงก็ชอบถ้ามันชื้นถูกไหมฮะ เพราะตรงที่แห้งไม่มีหนอนแมลงไปเลย เพราะฉะนั้นหนอนแมลงตอบสนองโดยการเข้าหาความชื้นนั่นเอง สิ่งเร้าคือความชื้นนะฮะ ทำให้หนอนแมลงเคลื่อนที่เข้าไปหานะฮะเนาะ เขาถามว่าจากข้อมูลนี้ข้อใดถูกต้องนะฮะ พฤติกรรมที่หนอนแมลงแสดง อ่ะ สิ่งเร้า อ่ะ เราได้แล้วจากเมื่อกี้สิ่งเร้าเนี่ยคือความชื้นแน่นอน ถูกไหมฮะ สิ่งเร้าคือความชื้นแน่นอน สิ่งเร้าคือความชื้นแน่นอน สิ่งเร้าไม่ใช่แสง ถูกไหมคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเหลือแค่สาม choice นะฮะเนาะ แล้วเราสามารถตัดได้อีก choice หนึ่งคือเป็นพฤติกรรมแบบใด habituation คือแบบเคยชินนะฮะ เราตัดทิ้งไปเลย ถูกไหมฮะเนาะ อันนี้ไม่ใช่เคยชิน เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่พฤติกรรมการเรียนรู้ แต่เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด เพราะว่าหนอนแมลงเนี่ยทั้งสามชุดเนี่ยไม่ได้ให้มีเวลาเรียนรู้นะฮะลูก ทั้งสามชุดคือเอามาเริ่มใหม่หมดนะฮะ คนละชุดการทดลองชุดที่หนึ่งทดลองเสร็จโละนะฮะ ทำชุดที่สองใหม่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นหนอนแมลงพวกนี้ไม่เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อนถูกไหมฮะ นี่ไม่ใช่พฤติกรรมการเรียนรู้แน่นอนถูกไหมคะเนาะ อ่า ก็จะเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่สองอันคือ fixed action pattern หรือว่า orientation นะฮะ หรือว่า orientation ถูกไหมฮะเนาะ Fixed Action Pattern เป็นยังไง Fixed Action Pattern เราจะเรียกว่า เอฟ เอ พี ลูก เอฟ เอ พี นี่เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเหมือนกันนะลูก เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะฮะ โดยนะฮะสิ่งเร้าจะเป็นแบบ sign stimulus หรือสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายนั่นเอง เมื่อมากระตุ้นกับสิ่งมีชีวิตแล้วเนี่ยทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นๆที่เราเรียกว่า sign stimulus ถูกไหมฮะ คือไม่ว่าสิ่งเร้านั้นจะกระตุ้นอยู่หรือหยุดกระตุ้นแล้วแต่นะฮะการตอบสนองแบบ Fixed Action Pattern เนี่ยสิ่งมีชีวิตจะแสดงออกของพฤติกรรมนั้นจนจบ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบจะเป็นพฤติกรรมที่มีลำดับขั้นตอนอยู่พอสมควร ไม่ว่า sign stimulus นั้นจะอยู่หรือไม่อยู่ แต่ลำดับขั้นตอนของการแสดงออกพฤติกรรมนั้นจะดำเนินต่อไปแบบนี้เราเรียกว่า fixed action pattern ซึ่งมันมีความเป็นลำดับขั้นตอนอยู่พอสมควร ถูกไหมฮะ เนาะ แต่ แต่นะฮะ เนาะ พฤติกรรมที่เราเรียนข้างบนนี้ไม่ใช่แบบ เอฟ เอ พี แน่นอน ถูกไหมฮะ มันไม่ได้มีความซับซ้อนเลย เป็นการเข้าหาสิ่งเร้าที่เป็นความชื้นของหนอนแมลงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบคือ orientation แล้ว orientation ประกอบด้วยอะไรบ้าง orientation ก็จะมี kines อ่า taxis กับ kinesis taxis คือการเข้าหาอย่างมีทิศทางแน่นอนนะฮะ เนาะ เข้าหาหรือหนีอย่างมีทิศทางแน่นอน อีกอันนึง kinesis kinesis จะมีทิศทางไม่แน่นอน ถ้าเข้าหาอย่างมีทิศทางแน่นอนเราเรียกว่า taxis พี่จะจำว่าแท็กซี่ แท็กซี่เวลาไปไหนเราจะมี direction แน่นอนว่าเราจะไปไหน เพราะฉะนั้นถ้าเข้าหาสิ่งเร้าอย่างมีทิศทางแน่นอนเราจะเรียกว่า taxis เช่นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟแบบนี้ ถูกไหมฮะเนาะ แต่ถ้าเป็น kinesis คือเช่น woodlouse ตัวกะปินะฮะ หรือว่าเหาไม้เนี่ยจะวิ่งเละเทะเลยจนกว่าจะเจอความชื้นก็จะหยุดถูกไหมฮะเนาะ อันนี้จะเป็นแบบ kinesis คือมีทิศทางไม่แน่นอนนะฮะเนาะ อันนี้คือ orientation นั่นเองคำตอบคือข้อ สาม แค่นั้นเลยไม่ยากเลยนะฮะ orientation เป็นการตอบสนองทางกายภาพนะฮะ orientation เป็นการตอบสนองทางกายภาพ นะฮะ เป็นการตอบสนองทางกายภาพนะฮะ เช่น เช่นอะไรลูก แสง ความชื้น เห็นไหมฮะ เนี่ย ความชื้นนะฮะ นี่ตามสสวทเลยนะฮะ กระแสลม แรงโน้มถ่วง อันนี้คือ orientation นะฮะ แรงโน้มถ่วงนะฮะ กระแสน้ำนะฮะ อันนี้คือ orientation นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อ สาม จบเลยนะฮะเนาะ